ไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตัวปลาก็พอแล้วครับผมนี่ ใหญ่จริง ดูดิ อุ้ย กัดตั้งสองตัวนะครับ โดนอีกแล้ว ไม้สวย ใครทักวะเนี่ย ลองดูดิ อันนี้ถ้าเราไม่รู้ว่าน้ำมันลึกแค่ไหนนะลองตีมั่วไปก่อน ทีน้ำมันตื้นมากก็ปลาก็ไม่อยู่หรอก แต่ว่าลองดูมันมี ที่ขยะอยู่นะ ให้ลูกปลาขึ้นน้ำ ต้องคอยระวังนะบางทีปลามันจุ๊บ แล้ววิ่งเลยอ่ะ เราจะพลาดโอกาส อุ้ย นั่น กันแล้ววะ กัดยัง กัดไม่โดนจังงั้น หมดการ กัดไม่โดนแล้วก็หายเลย ตัวเดียวเงียบ ทีเดียวเงียบ เฮ้ย ขันไม่โดน เอ้ยตีไซส์ใหญ่อะเนี่ย ปลามองไม่เห็นเหยื่อเหรอ โอ้ยตัวนี้ไซส์ใหญ่ โอ้โห สองทีแล้ว เอาลองมาจิบน้ำก่อนนะ มันจิบตรงไหนตีตรงนั้น ปลามองไม่เห็นเหยื่อวะเนี่ย สองทีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเม่นแล้วครับให้มันใหญ่ๆหน่อยมันจะได้กด ขยะเลยแล้วก็ ให้มัน กัดโดนๆหน่อย โห เม่นเหรอ เม่นสีแดงอ๋อ เม่นสีแดงตัวเก่าๆนะไม่เอาอะ เอามาละ เอาเม่นเหลืองดีกว่า มา เม่นเหลือง ถ้ามันกัดไม่โดนไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ได้กอที่กอไวๆเลยนะ กอช้าๆเลยเนี่ย โธ่ติดมาได้ เรียบร้อย เม็ดเหลือง เรียบร้อยอยู่นะครับอยู่นะครับ โอ้โห ขายก่อน โอ้โห ขายนะครับ เนี่ยจิบน้ำโชว์อีกมึง เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมันก็กัดอีก เปลี่ยนไปสีเหลืองกัดโดนเลยผมไม่น่าส่งนานเลยอะปลามันคาบวิ่งเลยครับ เสียดายเลย ถ้าส่งไม่นานผมว่าโดนนะอุ้ย กัดตั้ง2ตัวนะครับ โอ้โห โหอ้วนมากเลยปลาหรือหมูเนี่ย เอาจนได้นะครับ ก็เนี่ยครับคือ อันเนี้ยคือผมจะบอกนะครับคือผมแนะนำนะครับเพราะว่า ลองทำดูถ้าหนูนะครับเหยื่อตัวมันจะเบาหน่อยตัวมันเล็กมันกดขยะไม่ลงครับก็ให้เปลี่ยนเป็นเม่นแคะนะครับผมเพราะว่าน้ำหนักจะเยอะหน่อยแล้วก็จะกดแหวก ทำให้ปลามันเห็นง่ายกว่าเดิม เม่นยางแคะครับผมสีเหลืองกัดตั้ง 2-3 ตัวนะครับ พอช้าๆเอา คือหลายคนยังงงว่าทำไมปลามันอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันอยู่แนวริมป่าพอดีนะครับ ก็เลยโดนนะครับ แนวริมป่าแบบนี้ครับ เขย่าเอาตีกอช้าๆครับผม โอเคครับผมเม่นยางแคะ รู้เรื่อง อาศัยเป็นเหยื่อเอาแต่ก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับคันแอร์เกียร์ไททีนะครับวันนี้มาคนเดียวครับผม ตากล้องป่วยนะครับผมแดดแรงก็บางทีก็มาก็ มาแรงจริงครับแล้วตากล้องเป็นผู้หญิง ทนไม่ไหวครับผมก็ รู้เดียวโอเคครับผมก็ฝากผลงานนะครับผม โอเค สุดยอด แต่ขอเบิ้ลนะครับเพราะว่า มาดูว่าจะมีป่ะ ที่มันกัดตัวเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะกัดเยอะๆกัดตั้งหลายตัว ไม่รู้ตัวเดียวกันเปล่า ลองดู ตีซ้ำนะ กอช้าๆนะครับผม ไม่มีสูตรครับเล่นกอช้าเขย่าเอา เฮ้ย เริ่มว่ะ อุ๊ย เฮ้ยมันกัดทั้งหลายตัวไปนะวะนะ จะบอกนะตัวเดียวที่มันกัดไปกัดมาเนี่ย เฮ้ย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 ปลาจะกัดตอนที่ยกเหยื่อขึ้น ปลาจะกัดตอนที่ยกเหยื่อขึ้นครับใช่ป่ะไม่รู้ มันเหมือนเลยอะเนี่ยตัวเนี้ย เฮ้ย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 มีขยับน้ำ ใช่ด้วยใช่ด้วยเมื่อกี้มันขยับน้ำอยู่ ไปไหนแล้ว โอ้ยบอกเข้าป่าไปแล้วเมื่อกี้ไม่ขยับน้ำเหยื่อมันขึ้นป่าก่อน หายไปเลย โอ้โห เสียดายนะเนี่ย อย่างนั้นละโดน อุ้ยเรียบร้อย เรียบร้อย อุ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยงัดขึ้นปลาก่อนโอ้โหงัดขึ้นก่อน โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก โอ้โหดูดิ โอ้โห ตอนแรกมันมั่วน้ำตั้งหลายทีแล้วนะครับ มีถึงโลครึ่งอะตัวเนี้ย เห็นปลาแล้วจะตกใจนะครับ โอ้โห ตอนแรกขยับน้ำตั้งหลายทีนะครับตีไปตีมา คือปลามันน่าจะอยู่ริมป่าจริงๆครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ย สะบัดเลือดเข้าติดกล้อง ดูดิ มันใหญ่มากเลยนะครับ เห็นหน้าผมไหมเนี่ย ไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตัวปลาก็พอแล้วครับผมนี่ ใหญ่จริง ดูดิ เม่นยางครับผมสีเหลืองเขย่าเอานะครับ โอ้โหมีถึงโลครึ่งอะตัวเนี้ย ใหญ่ครับผม เนี่ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมเทียบขวดน้ำให้ดู เทียบกับขวดน้ำเลยนะครับ <laughs> ดูขวดน้ำขวดใหญ่นะครับเนี่ย โอ้โห ใหญ่จริง โอเคครับผมก็เนี่ยครับ เขย่าจนได้นะครับ งัดตกใจเลยตอนแรกนึกว่าเล็กนะครับ โอ้โห ใหญ่มาก คันแอร์เกียร์ครับผมลอกก็เป็นลอกตัวเก่านะครับ แต่ว่า Street Limited โอเคครับผมตรงนี้ตึงเลยตึงมาก โอ้โหเม่นยางแคะครับผมลองดู ผมเป็นติดวัดเป็นโดนเม่นยางแคะ สุดยอด เอา บันเทิงแล้วครับวันเนี้ย เมื่อกี้พักนะครับพักคุยโทรศัพท์กัน โทรไปกิ่งครับ โดนอีกแล้ว อะไรวะ โดนอีกแล้ว กัดเรื่อยๆเลย เรื่อยๆเลยนะครับ โอ้ตาลายแล้วตอนเนี้ย คือเขย่าบนฝ้านะครับเขย่าน้ำบนฝ้าเขย่าเรื่อยๆนะครับ กัดอีกแล้ว โอ้โห นี่ เม่นยางเขาผมสีเหลืองสีหมาตอนนี้ เอาออกมาใหม่นะครับเริ่มยับแล้วกัดดีมาก ตัวอะไรมาต่อโอเคครับผมฝากไว้แล้วครับผม ตีปั๊บโดนปั๊บเลย เม่นยางแคะ แดดเริ่มแรงครับผมเริ่มร้อน สุดยอด